เฮ้ยต่างระดับ ระวังต่างระดับ วันนี้พาน้องหญิง ออกมาตลาดนางอยากเดินตลาดเนาะ ค่ะอยู่แต่บ้านก็ไม่ไหวอุดอู้ ซึมหงอยซึมเศร้าเนาะ เราก็ลากกันมาเนาะ ลากขึ้นรถไฟฟ้าลากลง รถไฟฟ้า เนาะ อ่ะ อยากมาก็พามา นี่ค่ะป๊อกป๊อกป๊อกเนี่ยค่ะ เดินดีๆนะ เดินดีๆเดินดีๆช้าๆเนี่ยค่ะ อยากเดินไม่ได้อยากกินไม่ได้เนาะ เพราะเราสู้เราจึงข้าม มาได้ ทีละขั้นตอนเนาะ มันอยู่ตรงไหนนะเนี่ย ฮะขึ้นนี่ไหม มันต่างระดับ
ได้
ได้ไหมได้ไหมอึ๊บเธอเก่งมาก ตามฉันมาจับมือจับมือ เห็นไหมคะ เก่งจังค่อยๆค่อยๆโอ้โหเธอเก่งมาก นี่ไงตลาดผ้า ซื้อ ยกทรงเนาะ เดินชมก่อนนะ
ได้ได้ ไม่รีบที่นี่ไม่รีบ
ไม่รีบนะ ชมไปเรื่อยๆชอบอะไรก็ว่าไป เข้ามาตรงนี้หนู เนาะอยู่ตรงไหนเนาะ มีเพลงฟังด้วย
ถามเขาไหม
พยายามออกข้างนอกให้ใส่รองเท้าผ้าใบนะ ใส่ไม่ได้เดี๋ยวบอก โทรไลน์มาบอกเดี๋ยวไปใส่ให้ โอ้ย โอ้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 อยู่ตรงไหนเนาะไปเราแวบเข้าไปโซนนู้น อ่ะโซนนี้
เกงพี่ยืดก็มีนะตัวเองดูไหมตัวใหญ่
ตัวเองเขาถามหน่อยยกทรงอยู่ตรงไหน
ยกทรง
ไซส์เนี้ย
หน้าห้องน้ำ
ไซส์จัมโบ้ขอบคุณมาก น่ารักเดินดีๆ โอ้ยพี่น้องขา พี่น้องขา หน้าห้องน้ำอยู่ตรงไหนที่
ที่พ่อมาพ่อมา
เดี๋ยวไปดูยกทรงก่อน ยกทรง อยู่ตรงไหนเนาะ โอ้ย เดี๋ยวดูเขาบอกอยู่หน้าห้องน้ำ หน้าห้องน้ำเดินดีๆไปตรงนู้นอีกหน่อยข้างหน้าข้างหน้าผ้าขาวม้ามีทุกร้าน ไหนเนาะ นี่ไปตรงนู้นไปตรงนู้น เราถามได้ ถามได้มันอยู่ตรงไหน ตรงไหนเนาะ เอามาชะแวบชะแวบมานี้ ตรงนู้นน่าจะไม่ใช่
เมื่อกี้เดินเข้าตรงนี้ก็ได้
โทษนะคะ ยกทรงอยู่ด้านไหนคะคุณ
ตรงนู้นนะคะเดินไปตรงนี้ค่ะ
ตรงเดินตรงอย่างเดียว
ใช่ค่ะใช่ค่ะเนี่ยตรงนี้
ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้ก็ได้เนี่ยเดินไปเลี้ยวขวาที่คล้ายๆห้องน้ำมันก็มีเยอะแยะเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ
จ้า
น่ารักที่สุดเลย น่ารักที่สุด เดินเดินถ้าเธอเหนื่อยเธอบอกฉันนะ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายถ้าเหนื่อยบอกนะ
ได้
อย่าฝืนนะ เดี๋ยวล้มทับฉัน <laughs> โอ้ยเนาะ ลากกันไป ลากกันไป ตรงไหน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  ปล่อยมือ
นี่ก็ต่อ
เราจะสต็อปคลิปไว้แค่ตรงนี้นี่ไงลูกเจอแล้ว
เนี่ยเว้ย
หนูจ๋าตรงนี้เจอแล้ว ไม่
ไม่น่าสั่งเลยไม่น่าสั่งอีกชอบแบบนี้
รองเท้า ค่ะรองเท้าสั่งแล้วก็ไม่ต้อ
อยากรู้คู่เท่าไหร่อ่ะ
งซื้อนะลูกประหยัดไว้ก่อนให้เราหายก่อน อยากได้อะไรเราค่อยซื้อนะลูก ไปดูยกทรงก่อน นี่ตรงนี้นี่ ขออนุญาตจบคลิปตรงนี้ก่อนนะคะ